สวัสดีครับ ทีทีปกรครับ
สวัสดีค่ะ เก๋สุพัตราค่ะ
ครับมื้อนี้เฮาสิมีเพื่อนเซอร์ไพรส์ให้พี่บ่วงนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเฮาไปอาบน้ำแล้วพี่บ่วงแบบบ่มี hair เขาเรียกว่า
หนังหัว
hairpiece อะไร <laughs> สาหร่ายแกเนาะมันน้อย
หนังหัว
มันเล็กเกินไปแล้วก็เลยนี่ก็เลยไปงานต้นตาลมานะครับ ก็เลยซื้อ
นี่วะ
hairpiece มาฝากพี่บ่วงนะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเซอร์ไพรส์กันนี่
พี่น้องผมปลอม
ผมปลอมนะครับ ต่อไปบ่วงจะสวยแล้วนะครับผม
เว้ย บ่แม่นต้องไปบอกนางว่าให้นางฟันเสือบ
เออ อันนี้คือให้เนี่ยอยากให้แล้วฟอนเสริมเนาะเพราะว่าเราลงจากฟอนเสริมเรา
อืม
อันนี้ก็คือ สานต่อเพิ่นเนาะเนาะ
สามตัว
เดี๋ยวจะไป <laughs> เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ จะไม่ให้พี่เก๋เด้อเป็นคนเซอร์ไพรส์
อ่า
ไป Let's go Let's go.
ลูกก็รอ
ไปซักผ้ามานะครับ เพิ่นเต้นอยู่บ่ <laughs> อืม เพื่อนซ้อมมันอยู่ อุ๊ย มีครู
มาดูแดนเซอร์ซ้อมเพลงใหม่นะคะพี่น้อง เรามีโชว์ใหม่เรื่อยๆนะคะ ที่ว่าเราจะลงกทมหรือว่า ทุกครั้งที่เรา
บ่เห็นหยังดอกนะครับ
คือวันนี้เรา มีเซอร์ไพรส์น้องบวงนะคะ
ครับผม
มีของมาเซอร์ไพรส์น้องบวงค่ะพี่น้อง
<laughs> กล้องงามแรง
เตรียมตัวแล้ว บวงบวงมานี่ เจ้าเด่นนี่บ่
นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะปิด นี่นะครับพี่บ่วงของเราวันนี้
ที่อยู่เนี่ย น้องบัว เขาปิดเทปให้เขาเลยก่อนนะเขาเป็น เขาคือว่าก่อน
มีเหตุจี
เขาคุณแม่เรื่องมันเดือด
โมเป็นเตียสลายเขา
อันนี้พี่ที เซอร์ไพรส์เธอ เธอคิดว่าอะไร
วีผม
<laughs>
เอาคือหัว
ขอบคุณค่ะ
เปิดตรงดู
เอาคือโห
เขาบอกว่าให้เธอขึ้นเสิร์ฟเขาซื้อมาให้น่ะ
อยากให้ฟอนเสิร์ฟ
เออเขาอยากให้เธอฟ้อนเสิร์ฟน่ะดูเทียบดู งามวะ
ไม่ไงหมอ
งามวะ ดีใจวะขอบคุณเนี่ยจังไหนขอบคุณ พี่ที
อ่ะป้อยหน่อยขอหนึ่งคำคมครับ
หอมแก้มพี่ที
ไป <laughs> เออดาราแหละเนาะดาราช่องที่มาก่อน
เขาอุตส่าห์ซื้อมาฝากเขาด้วยขนาดฉันไปเยี่ยมยังบ่ได้เลยนะ
<laughs>
อุ้ยจะบ่งามของข่อยเขาบ่นะ
ไป
บอกคน
บอกให้คนบอกจนหายตัวได้
แล้วก็บอกคนจนว่า ด้วยตากระเด็นเนาะ
<laughs> แล้วเราจะดูอยู่ห่างๆนะครับ
อุ้ยมันแหล่
บ่แลดอก
มีฟิลเตอร์ไหม
ไม่
มีฟิลเตอร์ไหม
โอ้ย จะค้นนี่พ่อ80ว่ะ นี่แหละครับ ผลงานน่าจะออกวันที่ 19นี่นะครับวันนี้วันที่17หรือว่าหลังปีใหม่ไม่แน่ใจนะ ฝึกสอนโดยครูเอฟนะครับผม นี่ละ แทนความคิดถึงจากทุกคนนะครับ ก็มีให้ส่ำนี้ละที่บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับช่วงหลังๆ ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ปีนี้ก็เดินสับสับสับ อีกปีนะฮะสับแถวกันเป็นว่าเล่น น้องๆเพิ่งลง ท่าประมาณตอนช่วงบ่ายนะครับ ถ้าที่จำบ่ผิดพอที่ตื่นมาบ่ายพอดี แต่ธรรมดานะฮะแถวหน้าก็ต้องเป๊ะแถวหลังก็ต้องพยายามดันเจ้าของให้อยู่แถวหน้าให้ได้นะฮะ ธรรมชาติของแดนเซอร์นะฮะ สิมาว่าบังกันบ่ได้นะครับเพราะว่า on stage เรามี เลเบล เป็นชั้นเป็นชั้นเป็น layer layer อยู่นะครับบ่บังกันดอกเห็นหน้าซุคนนะครับผม จักว่าเว้าอิหยังเว้าไปพร่ำเพรื่อ มีนัดอีก สองทุ่มครึ่ง นะครับผม แยกย้ายแล้วครับ เป็นยังไงอ่ะเป็นเพลงเก่าแล้วท่าใหม่เหรอ
นี่เป็นแพทย์กู
ถึกปะ
อีน้ำเพชร
เพลงเก่าท่าใหม่
อีน้ำเพชรไปแพทย์กูจ้าตะกี้กูไปหาเนี่ยบอกไป
ใส่ท่าไหน
นี่ ตะกี้ กูจ้าเดี๋ยวน้องบุ๋มนี่
แดนใจปะนี่สุดพิเศษปะ
แดนดีค่ะ
อ๋อ
หน้าละมุนนี่ขนาดนี้
<laughs> อันนี้มาใหม่แม่นบ่มาได้จากเดือนแล้วครับ
อันนี้ก็มาใหม่ค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนค่ะ
มาจากไสเฮ็ดอยู่ไสมาก่อน
อะไรนะคะ
ทำอยู่ไหนมาก่อนหรือไม่เคยเต้นเลย
อยู่ปทุมค่ะ
อันนี้ก็มาใหม่
อ๋อแดนปฐมตินี่แดนเมืองทิพย์เก่าตินี่
แดนระเบียบ
อ๋อ
อันนี้ก็มาใหม่
มาสู่อัน แดนเมืองหยังเฮาอะ
อันนี้แดนเมืองทิพย์อันนี้แดนเมืองผีค่ะมิตรผีผีอยู่นับกัน
<laughs> ชื่อหยังนะครับ
ชื่อบุมบิม
พี่บูมเบียมนะครับอายุเท่าไหร่ละ28เอาเป็นพี่ปีหนึ่ง ฝากพี่บูมเบียมน้ำเด้อปีนี้อีสานนครศิลป์เด้อ
แดนใหม่ดี
นี่แน่โอโมเห็นมึงซูมือ
ก็มาใหม่แหม
<laughs>
ดูชุด แม่ดูดิมีหูเหมือนกันเนี่ย ดูเนี่ยตาก็สีเหมือนกันแม่ดูสิยิงแขวดู
ขอต้องขอบคุณเบียร์นะเนี่ยพี่บวงรู้ไหม
นี่ ยิงแขว เห็นไหมแม่เหมือนกันเลยมีเขี้ยวเหมือนกัน
อุ๊ย แล้วแม่
บวงกัดดูกัดขึ้นดูเขาบอกเธอคือปล่อยเขาบอก
ซื้อหางด้วยอ่ะดูสิดูหางเนี่ย ปล่อยมันตายเองเราทุ่มประเด็นสือ
<laughs>
แม่เบิ่งในการก็กันเลยดี
เขากัดเธอเนี่ยเธอกล้าให้เขาปล่อย
แม่ตอนแรกนึกว่าสิงโตตอนแรกไปไหนแค่หมาการ
เขาเป็นนางเอกเขาบ่จำเป็น โลโตไปไกลจนเด่นเสิร์ฟเอง หวาน
เออคันได้ว่าให้คนเออ
อ๋อเจ้า
<laughs> คันได้ว่าให้คนว่าจนนอนฝัน
ตุ๊กตาดอดออก ไปกินของคนหิวเขา
เอานางเอกเขามากินเขาเนี่ย
ขอบคุณที่ถุงจากวิธีนะคะ
ดีใจไหมเนี่ย
10 10 10
เหมือนไม่ค่อยดีใจเลย
10 10 10นางบอกว่า FC ชอบหนูหรือเปล่าซื้อมาให้หนูก็นะ
ว้า <laughs> คันบ่เมาบ่ได้ซื้ออีเลย
ถ้าเขาไม่มีใจเขาไม่ซื้อให้หนูนะวะนะ
<laughs> แต่มื้อนี้มาแต่เมื่อคืนข่อยบ่เมาเบียร์ข่อยบ่ซื้ออีหลี
ป้าป้าป้าไปหาน้องจุ้ย
เอาปะ เอาปิดคลิปให้นะเจ๊เจ๊
พี่น้องคะคลิปนี้ไว้สมีสก่อนไปหาหมูกัน
เออ สรุปว่าคลิปนี้เขาได้หยัง
เขา สิบ่บอกน้ำเฮา
<laughs>
เขาสิปวดบ่วงเฮา
ท่านนาย